มาแล้วสวนสนุกตอนกลางดึกกลางดื่น เนี่ยตรงหลุมเนี่ยมันมันทะลุได้ต้องระวัง ต้องระวังอย่างหนักเลย นี่ ตอนเด็กๆพี่เข้มจำได้ว่าพี่เข้มเคยซื้อหนังสือการ์ตูนบอมเบอร์แมนมาอ่านเว้ย แล้วก็ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่ามันถูกลิขสิทธิ์หรือเปล่านะ หรือว่ามันเป็นแบบ โดจิน เพราะคนญี่ปุ่นบางทีทำโดจินขึ้นมาเว้ย โดจินไม่ใช่แปลว่าการ์ตูนโป๊นะ เป็นแบบการ์ตูนแบบการ์ตูนทำมือการ์ตูนบ้านๆน่ะ เออ ที่คนวาดวาดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย มันมันไม่ได้เป็น official อย่างเงี้ย รู้สึกว่ามันสนุกดีนะ มันจะมีตัวละครสีชมพูเป็นตัวละครผู้หญิงอะ โดนล้างสมองด้วย จริงตัวละครผู้หญิงโดนล้างสมอง แล้วก็กลายเป็นอยู่ฝั่งตัวโกงอย่างเงี้ย เออ ไม่รู้มันหาอ่านได้ไหมอยากอ่านอีกอะ อยากรู้ว่ามันจะจบยังไง